สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จัก เจ็ด ขั้นตอนชมส หรือชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตำรวจทุกสถานีตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นสนสภ ต้องทำ โดยได้รับงบมาจากตลนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่หนึ่ง จะเป็นการค้นหาแกนนำ แกนนำก็จะเป็น อาจจะเป็นผู้นำองค์กรส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน หรืออาจจะเป็นผู้นำทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาส ผู้อาวุโส หรือพ่อเฒ่าแม่แก่ที่ประชาชนนับถือ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งนะครับ ขั้นตอนที่สองจะเป็นการจุดประกายความคิด โดยการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะพาแกนนำและประชาชนเนี่ยไปอบรมความรู้ หรือพาไปดูชุมชนต้นแบบที่เขาได้ดำเนินการทำโครงการชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็คล้ายๆกับการทัศนศึกษาดูงานนั่นแหละครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นการจุดประกายความคิดและเป็นการกระตุ้นให้แกนนำและชาวบ้านได้คิดว่าจะทำอะไรให้กับชุมชนเพื่อที่จะพัฒนาไปให้มันดีขึ้นบ้าง และขั้นตอนที่สามก็จะเป็นการศึกษาพื้นฐานชุมชนนะครับ จะเป็นการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับชุมชนไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ชุมชน การทรัพยากร จุดเด่นจุดด้อยของชุมชน อาจจะเป็นแผนที่ชุมชน เพื่อที่จะได้รู้ว่ามีจุดตรงไหนที่จะได้ดูแลเป็นพิเศษ ขั้นตอนที่สี่จะเป็นการสนทนาและวิเคราะห์ปัญหานะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการให้ประชาชนทุกคนในชุมชนเนี่ยมานำเสนอ ปัญหาที่ทุกคนได้เจอ หรือที่ทุกคนเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทะเลาะวิวาทของวัยรุ่น ปัญหายาเสพติด หรือจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ หรือจะเป็นปัญหาอะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากจะให้ทางโครงการเนี่ยได้เป็นจุดแก้ปัญหา ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นการจัดลำดับความสำคัญ หรือปัญหาเร่งด่วนที่จะแก้ไขไหนก่อนหรือว่าหลัง และขั้นตอนที่ห้าจะเป็นการตัดสินใจและการกำหนดโครงการนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการร่างกิจกรรม หรือว่าโครงการขึ้นมา โดยให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น ขั้นตอนนี้อาจจะไปขอแรงสนับสนุนจากอบตหรืออบจ ซึ่งการคิดกิจกรรมเนี่ยอาจจะเป็นการอาสาสมัครตำรวจเพื่อที่การป้องกันเหตุอาชญากรรม และปัญหายาเสพติดในชุมชน หรือจะเป็นการพาวัยรุ่นเนี่ย ไปรู้ไปทราบถึงโทษภัยของยาเสพติดนะครับ และขั้นตอนที่หกนะครับจะเป็นการนำกิจกรรมไปสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนนี้จะเป็นการนำแผนทั้งหมดหรือกิจกรรมทั้งหมดที่เราวางไว้เนี่ย เอาลงไปใช้กับชุมชนจริงๆ ลงไปใช้กับชีวิตประจำวันของประชาชนในชุมชน และอาจจะมีการตั้งกฎกติกาขึ้นมา อาจจะมีบทลงโทษของผู้ที่ฝ่าฝืน โดยที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยเป็นคนกำกับดูแล และขั้นตอนที่เจ็ด เป็นการ ติดตามและประเมินผล ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นการ ติดตามประเมินผล โดยอาจจะเป็นการประเมินผลโดยการให้ประชาชน และเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ได้ ทำแบบสอบถามหรือการสำรวจความคิดเห็น หรืออาจจะเป็นการสัมภาษณ์ โดย ให้รู้ว่าหลังจากที่เราได้นำแผน หรือกิจกรรมต่างๆที่เราวางแผนไว้เนี่ยลงมาใช้กับชุมชนจริงๆ ได้มีปัญหาหรือข้อดีอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้เราไปปรับ ปรับปรุง ให้มันดีขึ้นและได้ใช้ต่อไปนะครับ และทั้งหมดนี้จะเป็น ชุมชน และมวลชนสัมพันธ์นะครับ ที่ตำรวจของเราเนี่ย ทำมาเพื่อที่จะ ได้เข้าไปใกล้ชิดประชาชนมากขึ้น และได้ทราบ ถึงปัญหาของชุมชนมากขึ้น เพื่อที่ได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ถูกวิธีนะครับ ขอบคุณครับ